สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
CEO สิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานแล้วณบัดนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ท็อปว่า
เดี๋ยวแป๊บมันกำลังแชร์อยู่งานแชร์รออยู่
สีนี้เข้ากับหน้าโอ้สีเนื้อเนี่ย รองพื้นเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะกดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะอย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใช้มาได้2 วันไม่ค่อยมั่นใจ สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วทำไมทอมไม่พูดเหมือนเดิมอ่ะ
ว แชร์แล้ ว
เอาใหม่กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้ว
พูดสิ
เอาอาจารย์โอเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่พูด
กำลัง
พร้อมกันเหรอ
อาจารย์โอพูดก่อนเลย เดี๋ยวกำลังไอ้นี่ไงใครไม่รู้เข้ามาแล้วหลายสิบรอบแล้วแล้วก็ไม่นี่ไม่มีภาพด้วยก็เลยไล่ออกไปหลายคนแล้ว มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับนะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นดูที่คำว่าสดนะครับถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แต่ถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเราอยู่นะกรุณา
ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
ช่วยแชร์เป็นค่าครูด้วยนะครับนะไม่ใช่เข้ามาแล้วจะถามอย่างเดียวนะครับนะ ต้องอ่านนะครับนะ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับที่เข้ามาตอนนี้ให้กดแชร์กันก่อนนะครับนะ สวัสดีครับนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับเข้ามานะครับนะทางเราจะได้แบบดูให้ได้เลยนะครับนะเข้ามากันได้ครับ
ใครสนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้นะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูแบบส่วนตัวนะคะทักแชทมาได้มีค่าครูทักแล้วก็ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ เพราะว่าข้างหน้านี้เราจะไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพแล้วไพ่เทพพลังจิตนะคะข้างหน้านี้จะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา เปิดแค่1ใบเท่านั้นนะคะสำหรับ1ข้อเท่านั้นนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยในคอมเมนต์เดียวเนี่ยถามมา2คำถาม3คำถามซ้อนกันอาจารย์เปิดแค่ไพ่ใบเดียวเพราะสำหรับ คำถามเดียวจริงๆนะคะ ใครถามมาซ้อนคำถามจะไล่ไปถามใหม่ นะคะ เข้าใจตรงกันนะ
อ่ะมาแล้วเหรออืม
บุญตา
อืม
สวัสดีครับนะคะเขียดครับ27เอาไม่ใช่ไม่ได้ดูวันปีเกิดนะคะอายุ26
อืม
27ปี สอบนายสิบทหารได้เป็นตัวสำรองคนที่10รอเขาเรียกเดือนนี้จะได้ไหมครับบอกก่อนว่าดูแค่3วันนะคะ
ก็ต้องรอเขาติดต่อมาครับไพ่ว่างั้นนะ ถามว่าได้ไหมมันต้องรอเขาติดต่ออย่างเดียวคือต้องรอต่อไปอ่ะ
ไพ่ใบนี้มันเป็นการประกาศรอประกาศ
รอไปก่อนครับนะ
รอประกาศ แล้วก็จะบอกว่าเราดูแค่3วันนี้เท่านั้นนะคะ
อืม ไพ่มันยังต้องรอการติดต่อจากเขามาเลยนะ อืม
ในเมื่อขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเป่าแต่แล้วเนี่ยเขาจะเรียกไหม ดูแล้วเนี่ยความหมายถ้าดูเอาแล้วค่อยมาเรียกนะ
อืมใช่ถ้าดูตามออราเคิลนะ
ใช่ป่ะ ถ้า เนี่ยเห็นป่ะเขาประกาศแล้วเนี่ย
อืม
เขาเรียกนะเนี่ย
อืม
เราดู3วันนะคะ สวัสดีค่ะจ๊บค่ะการเงินมี การเงินจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไหมคะช่วงนี้
ไม่เลยครับไม่มีครับพูดตรงๆไม่มีเลย3
เงียบมากเงียบมาก
วันนี้นะ ดูแค่3 วันนะ
เพ้นค่ะ31รุ่นพี่ชื่ออุ่นเขายังอยากจะคุยกับเราต่อไหมคะ เนี่ยเอามาละตัวอย่างคนถามซ้อนนะ
อืมอืม
รุ่นพี่ชื่ออุ่นข้อหนึ่งนะคะเขายังอยากจะคุยกับเราต่อไหมคะสองค่ะแล้วพี่เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างคะ
อืม
สองคำถามค่ะเอาข้อเดียวนะคะ
มันซ้อนมา
เอาข้อเดียวค่ะเมื่อกี้เพิ่งบอกไปจริงๆแล้วว่าขอแค่ข้อเดียว นะคะให้เข้าใจตรงกันนะคะขอข้อเดียว
อืม
แบบนี้อาจารย์ตอบไม่ได้ค่ะดูไพ่ใบเดียวนะคะ
อืมไม่งั้นก็มาดูแบบเป็นส่วนตัวครับนะหลังไมค์นะ
คือหรือว่าถ้าเกิดอยากรู้จะรู้จริงๆว่าเขาคิดยังไงอะไรยังไงจะรักกันไหมจะได้กันไหมจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจ
คือคำถามมันซ้อนนะ
ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สำหรับตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย1 ชั่วโมงถามได้ทุกข้อทุกเรื่องแล้วก็ดูองค์เทพได้ด้วย
อืม
สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วย
อืม
1,500 บาทต่อ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
อืมถูกๆดีๆมา
แชร์แล้วปอนแหวนหายไปจะหาเจอไหมคะ
เอาว่ากันตามโดดๆนะครับนะมีโอกาสเจอครับนะ ว่าตามโดดๆนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร่ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานนะ ท่านอาจารย์โอเนี่ย ท่านก็ดูดวงมาหลายสิบปีแล้ว
22 ปีค่ะ
นะ นะ
ปีอะไรนะปี44ถ้านับเป็นปี2000แล้วใช่ป่ะ เอ๊ะปี2001เหรอ2544ลบ543เท่ากับอ๋อ2001เริ่มดูตั้งแต่ปี2001นึกว่า
นะอย่าลืมนะครับดูที่คำว่าสดนะครับนะ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะเดี๋ยวดูเวลาก่อน เอาล่ะดูที่คำว่าสดนะครับนะ
มีเวลาอยู่นะ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะตามนี้นะครับนะและผม
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับตามนี้ครับนะ เอาละเวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วดูที่คำว่าสดนะครับถ้าจะถามถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่บางทีเคยมีนะครับนะ ออกไป6 วันแล้ว ก็ถามซ้ำ
เขา
ถามแซ่
ไม่สังเกตนะว่าแบบว่า คนที่เขา เอ๊ะหรือยังไงหรือเข้ามาในไลฟ์สดแล้วมันก็จะเห็น
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ เขาไม่รู้มากกว่าเหมือนว่าคนที่ใช้อุปกรณ์ พวกมือถือพวกอะไรไม่เป็นน่ะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมีเยอะนะผมเข้าใจ นะเรื่องราวเหล่านี้เข้าใจอยู่นะ
ถ้าเกิดกดเข้ามาจะเป็นวิดีโอคลิปใช่ไหม
กดแชร์ออกไปแซ่
เพราะว่า ที่เราเห็นนะมันเห็นเป็นแบบว่าทุกคนเลยถามมาแล้วก็
อืม
มันจะขึ้นมาว่าอย่างเช่น6 วันอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหม หรือว่า1 สัปดาห์อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาเลย
ใช่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่นะครับถ้าจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ครับนะ ดูที่คำว่าสดแซ่ เร็ว เร็ว คำว่าสดเนี่ยสด
ร้อนเหรอร้อนเหรอ
ไม่ได้ร้อนหรอกแต่กลัวอาจารย์โอจะร้อนเพราะอาจารย์โอเนี่ยเป็นคนที่ร้อนง่ายที่สุดนะ
โอ้ว่าโอ้หนาวนะช่วงเนี้ย
หนาวอะไรระดับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานฮะ เอาละเวลาก็หมดแล้ว
แล้วเครื่องมันเป็นอย่างลูกศิษย์เราบอกปะ
มีคนถามแล้วนี่มาเป็นจะเป็นยังไงอ่ะ
บอกว่าแอร์ไม่เย็นเหมือนแบบ เป่ามาไม่ใช่ถาม
ไม่ใช่
แอร์ ฟิล19ภายในปีนี้จะสละโสดไหมคะ
ดูแค่3 วันครับผมไม่ได้ดูภายในปีครับดูแค่3 วันครับ คุณคือ
พ่อแม่ไม่ปลื้มค่ะ
<coughs> ถ้าได้ก็ได้เป็นโจรมา3 วันเนี้ยพูดตรงๆเลยอะนะ ให้ระวังด้วยถ้าได้ก็ได้แบบเป็นมหาโจรมาเลย
เขากำลังอยากได้อยู่นะท็อป
เอาเตือนมาเฉยๆตามหน้าไพ่5 ดาบอะได้มาก็เป็น
7 ดาบไม่ใช่เหรอ
7 ดาบ
คนนี้เขาก้าวร้าว5ดาบเนี่ย ก้าวร้าวไม่ฟังผู้ใหญ่พ่อแม่ไม่ปลื้ม ชอบคนแบบนี้เหรอ
เอา
สู้ชีวิตเอาดีๆสักหน่อยดีไหม
ว่าตามหน้าไพ่นะไปแล้วนะครับนะหม
ถ้ามีแฟนไม่ดีก็อย่ามีจะดีกว่านะ
ดเวลาแล้วนะครับนะชีวิตใครชีวิตมันครับนะมีดีก็มีความสุขมีไม่ดีก็ชีวิตบัดซบมีแค่นี้จริงๆนะครับนะหมอดูเนี่ยก็ช่วยได้แค่เป็นปลายๆนะทำอะไรมากไม่ได้
มีคนมาเนี่ย เขาส่งไอ้นี่มาเขาแชร์เราด้วย
มาครับกดแชร์ออกไป
อ่ะ รอคุณแอนนะคะ12 นาทีแล้ว เอาละหาวสังงั้นนะ หาวนี่เป็นโรคติดต่อจริงนะ แอนอายุย่าง24คนรักที่อยู่ด้วยกันปัจจุบัน เขายังรักเราเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ
ให้ผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันเท่านั้นนะผมไม่ได้ดูว่าไอ้เดิมหรือไม่เดิมนะเอาแค่นี้แหละ ใครบอกเขาก็ยังเหมือนเดิมกับเราตลอดอ่ะไพ่ว่างั้นนะ
อ่ะย้อนแย้ง ตกลงเดิมปะ
นี่ไงเหมือนเดิมเนี่ย
เขาคุยกับคุณได้ทุกเรื่องอ่ะคนเนี้ย
คือ
เข้าใจกันดีคุยรู้เรื่อง
ถ้าไม่ค่อยคุยกันมันจะไประแวงกันเองทีหลังนะเนี่ยนิสัยนะให้ระวังนะเรื่องไอ้เนี่ย
เมย์29คุยกับคนเกาหลีอยู่จะได้คบกันไหมคะเขาคิดยังไงกับหนูคะมี2คำถามค่ะอันนี้ จะได้คบกันไหมคะกับเขาคิดยังไงกับหนูคะคุณเมย์กลับไปถามใหม่นะคะกลับไปถามแค่ข้อเดียวนะคะเพราะอาจารย์ใช้ไพ่ใบเดียวตอบนะคะ เปาค่ะอายุ31ปีสามีมีคนอื่นไหมคะอันนี้ยิ่งไม่ดูใหญ่เลย
ไม่อยากโดนด่าครับผมนะ ใครไปดูเรื่องสามีมีคนอื่นเนี่ยโดนด่าทุกคนนะครับตอนหลัง นะ
อย่างน้อยเราไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะออกมาว่ามีหรือไม่มี แต่ว่าอะไรรู้ไหม
ไอหมอดูโดนด่าไป
ก็ไม่ถามจะดีกว่า
ไอหมอดูโดน
เนื้อคู่อีกแล้ว
เนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่
ก็เขาเปลี่ยนคำถามใหม่เลยเขาถามว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ไหมคะ
ไม่ดูครับเรื่องเนื้อคู่ยิ่งไม่ดูหนักเลยครับทะเลาะกันเละเลย นะหมอดูไม่ดูครับผมนะ
คือถ้าเกิดอาจารย์บอกเขาเป็นเนื้อคู่คุณคุณก็จะรักคนนี้ตลอดไปแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์บอกว่า เขาไม่ใช่เนื้อคู่คุณคุณก็จะไปเลิกกับเขาทั้งที่เขาไม่มีอะไรผิด อย่างนี้เหรอคะ
คือคำถามแต่ละคำถามเวลาตั้ง
เข้าใจอาจารย์ไหมเข้าใจอาจารย์ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมอืม
ผมว่า ชักเสียเวลาแล้วผมว่ารู้สึกอย่างนั้นนะ คือคำถามมันมาแล้วมันมาแต่ละคำถามนี่คือโดนด่านั่นน่ะ นะไอ้แฟนมีคนอื่นแม่งงู้นอย่างนี้ผมก็โดนถ้าบอกว่าเนื้อคู่ผมก็ไม่อยากตอบเพราะว่ามันคือคุณจะดูทั้งทีดูให้คุ้มมาดูข้างหลังดีกว่าครับดูแบบ10 ใบดีกว่าแบบใบเดียวมันตอบได้ไม่หมดมันไม่มีฐานไม่มีพื้นดวงไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้มันถามแล้วตอบแบบถามแล้วตอบแบบนิ่งๆเงียบๆใบเดียวนะเอาละก็ถ้าในเมื่อไอ้นี่จริงๆเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะให้เวลาอีก2 นาที นะ จะถามก็ถามมาครับเอาแบบนิ่งๆเงียบๆหน่อย ถ้าอยากดูให้คุ้มมาข้างหลังครับ 1,500 บาทกับผมอาจารย์ท็อปนะ
เริ่มต้นที่100 บาทนะคะ เหมาเป็นนาที15 นาที15 นาที30 นาทีแล้วก็60 นาทีนะคะ
ถ้าจะดูให้คุ้มมาถามเรื่องเนื้อคู่ผมบอกได้แค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยเขาดูกันน่ะเขาไม่ดูกันถึงขนาดเนื้อคู่หรอกเขาดูกันแค่เพียงว่าเนี่ยใช่คู่ปัจจุบันเนี่ยดีไหมเขาตอบกันแค่เนี้ย นะในวงการหมอดูเขาดูกันแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ถ้าคุณอยากดูเนื้อคู่หนังคู่กระดูกคู่เอ็นคู่มาข้างหลังครับเพียง 1,500 บาทถูกๆดีๆกับผมอาจารย์ท็อปเพียงเท่านั้นใช่ไหม นะ เอาละ ไหนๆก็ไม่มีใครถามอะไรแล้ว นะผมก็จะไปแล้วหมดเวลานานแล้วเนี่ยนะเพราะเราไปทำอีก2 รายการที่เหลือ นะ ไปแล้วครับนะ